สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Awakyn Podcast ที่เราจะถอดรหัสศักยภาพสูงสุดของมนุษย์ ผ่านเครื่องมือที่จับต้องได้ และหลักการที่พิสูจน์ได้จริง บทที่ 1 ปรับกระบวนทัศน์จากความหวังสู่การสร้าง เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมแนวคิดที่ทรงพลังอย่างกฎแรงดึงดูด ถึงได้ผลกับคนบางคน แต่กลับล้มเหลวไม่เป็นท่ากับคนอีกมากมาย คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เคยลองมาแล้วทุกอย่าง ทั้งการเขียน affirmation การสร้าง vision board การพยายามคิดบวก จนรู้สึกเหมือนกำลังฝืนธรรมชาติของตัวเอง แต่สุดท้ายชีวิตก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่ได้ขยับเข้าใกล้เป้าหมายที่วาดฝันไว้เลยแม้แต่น้อย ความรู้สึกผิดหวังนั้น ความรู้สึกที่ว่าเราอาจจะทำอะไรผิดพลาดไป หรือแนวคิดนี้อาจจะเป็นแค่เรื่องหลอกลวง มันเป็นความรู้สึกที่บั่นทอน และทำให้เราสูญเสียศรัทธาในพลังของตัวเองไปทีละน้อย ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นคะคำตอบที่คุณกำลังจะได้ค้นพบในพอดแคสต์ตอนนี้ อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นที่ขาดหายไป เป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขความลับว่าทำไมความพยายามที่ผ่านมาของคุณถึงยังไม่เห็นผล เหตุผลก็คือ คนส่วนใหญ่กำลังใช้กฎนี้ด้วยความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปอย่างสิ้นเชิง เราถูกสอนให้เชื่อว่ามันเป็นเรื่องของเวทมนต์ เป็นเรื่องของการอธิษฐานขอจากพลังงานที่ยิ่งใหญ่ภายนอกตัว แต่ถ้าดิฉันจะบอกคุณว่านั่นเป็นเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของความจริง และเป็นครึ่งที่ทรงพลังน้อยที่สุดล่ะคะ ถ้าดิฉันจะบอกว่ากฎแรงดึงดูดที่แท้จริง ไม่ใช่การร้องขอ แต่คือศาสตร์แห่งการสร้างที่มีรากฐานอยู่บนหลักการทำงานของสมอง ชีวเคมีในร่างกาย และแบบจำลองทางความคิดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฟิสิกส์ควอนตัม คุณจะอยากฟังต่อไหมคะ ในตอนนี้เราจะทิ้งความเชื่อเก่าๆที่ไม่ได้ผลไว้ข้างหลัง เราจะก้าวข้ามการเป็นแค่ผู้หวัง แล้วเปลี่ยนตัวเองไปสู่การเป็นผู้สร้างอย่างเต็มตัว เราจะถอดรหัสกันว่าทำไมการแค่คิดถึงไม่มีพลังมากพอ แต่การเป็นและรู้สึกถึงสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของคุณได้ เราจะมาดูกันค่ะว่าทำไมการพยายามไล่ตามความสุข ถึงทำให้ความสุขวิ่งหนี แต่การสร้างความสุขจากภายใน กลับดึงดูดทุกสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาหา นี่ไม่ใช่การให้กำลังใจแบบผิวเผิน แต่นี่คือการปรับกระบวนทัศน์ คือการเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อโลก และที่สำคัญที่สุด คือการเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อตัวเอง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่เคยกล่าวไว้ว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ประโยคนี้ไม่ได้หมายความว่าความรู้ไม่สำคัญนะคะ แต่ไอน์สไตน์กำลังชี้ให้เราเห็นว่า จินตนาการไม่ใช่แค่การฝันเฟื่อง แต่มันคือประตูบานแรก คือการเข้าไปสำรวจความเป็นไปได้ทั้งหมดที่ยังมาไม่ถึง มันคือพิมพ์เขียว คือแบบแรกของสิ่งก่อสร้างที่เรียกว่าอนาคตของเรา คนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวกับกฎแรงดึงดูด พวกเขาใช้จินตนาการเหมือนนักพนันที่ซื้อลอตเตอรี่ คือเลือกตัวเลขที่ชอบ แล้วก็ได้แต่หวังลมๆแล้งๆ ว่าจะถูกรางวัลใหญ่ในสักวัน พวกเขามอบอำนาจทั้งหมดให้กับโชคชะตา แล้วก็นั่งรอคอยอย่างมีความหวัง แต่สถาปนิกไม่ทำงานแบบนั้นค่ะ สถาปนิกไม่เคยมีความหวังว่า ตึกจะสร้างตัวมันเองขึ้นมา สถาปนิกเริ่มต้นด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในจินตนาการ จากนั้นเขาจะเปลี่ยนจินตนาการนั้นให้กลายเป็นพิมพ์เขียวที่แม่นยำทุกกระเบียดนิ้ว เขาวางแผนโครงสร้าง คำนวณวัสดุ และลงมือสร้างมันขึ้นมาทีละชั้น ด้วยความเข้าใจและด้วยความตั้งใจ การเดินทางของเราในวันนี้ คือการเปลี่ยนคุณจากนักพนัน ให้กลายเป็นสถาปนิกแห่งชีวิตของคุณเองค่ะ คุณจะได้เรียนรู้วิธีการออกแบบพิมพ์เขียวในโลกของพลังงาน และเรียนรู้วิธีการลงมือสร้างมันให้ปรากฏขึ้นจริงในโลกของวัตถุ โดยเครื่องมือที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้ค้นพบ และยืนยันแล้วว่ามันได้ผลจริง เมื่อคุณฟังจบ คุณจะไม่ได้แค่เชื่อ แต่คุณจะเข้าใจ และเมื่อคุณเข้าใจ คุณจะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่แตกต่าง ได้ดีกว่าคนอีก 99%ที่ยังคงติดอยู่ในวังวนของความหวังและการรอคอย เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการทวงคืนอำนาจในการสร้างชีวิตกลับมาอยู่ในมือของคุณอย่างแท้จริง บทที่ 2 บทวิเคราะห์ กลไกเบื้องหลังที่โรงเรียนไม่ได้สอน ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะ ในบทที่แล้วเราได้ตั้งโจทย์ที่สำคัญเอาไว้ นั่นคือการเปลี่ยนตัวเองจากนักพนันที่ได้แต่หวัง ไปสู่สถาปนิกผู้ลงมือสร้างชีวิตด้วยความเข้าใจ และคำถามสำคัญที่จะนำเราไปสู่จุดนั้นได้ก็คือ เราจะสร้างได้อย่างไร หากเราไม่เข้าใจกลไกที่อยู่เบื้องหลังการสร้างนั้นเลย ลองจินตนาการว่าคุณได้รถซุปเปอร์คาร์ที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกมาหนึ่งคัน แต่กลับไม่มีใครให้คู่มือการใช้งานคุณมาเลย คุณอาจจะลองกดปุ่มมั่วๆ ลองเหยียบคันเร่ง ลองหมุนพวงมาลัย รถอาจจะเคลื่อนไปข้างหน้าได้บ้าง แต่คุณจะไม่มีทางดึงศักยภาพสูงสุดของมันออกมาใช้ได้เลย และในบางครั้ง การใช้งานแบบเดาสุ่ม อาจจะนำไปสู่หายนะก็เป็นได้ การใช้กฎแรงดึงดูดโดยปราศจากความเข้าใจในกลไกของมัน ก็ไม่ต่างอะไรจากสถานการณ์นั้นเลยค่ะ เราอาจจะฟลุกได้ผลลัพธ์ดีๆ บ้างเป็นครั้งคราว แต่มันไม่ยั่งยืน และเราไม่สามารถควบคุมมันได้ ดังนั้นการเข้าใจกลไกจึงสำคัญกว่าการรู้เทคนิคนับร้อยนับพัน เพราะเมื่อคุณเข้าใจหลักการทำงานพื้นฐานแล้ว คุณจะสามารถสร้างเทคนิคของตัวเองขึ้นมาได้ คุณจะได้อำนาจในการควบคุมกลับคืนมาอยู่ในมือ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึง 3 เสาหลักทางวิทยาศาสตร์ ที่เป็นเหมือนคู่มือการใช้งานซุปเปอร์คาร์ที่เรียกว่าจิตใจและร่างกายของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่โรงเรียนไม่เคยสอน แต่กลับเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดในการสร้างชีวิต เสาหลักต้นแรก คือสิ่งที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความสามารถของสมองในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในอดีตเราเคยเชื่อว่าสมองของผู้ใหญ่จะหยุดการพัฒนา เหมือนซีเมนต์ที่แข็งตัวไปแล้ว แต่ในทศวรรษที่ผ่านมา ประสาทวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบความจริงที่น่าทึ่งว่า สมองของเรานั้นมีความยืดหยุ่นเหมือนดินน้ำมัน มันสามารถสร้างเส้นทางประสาทใหม่ๆ และรื้อถอนเส้นทางเก่าๆ ที่ไม่ได้ใช้แล้วทิ้งไปได้ ตลอดชีวิตของเรา มีคำกล่าวในทางประสาทวิทยาที่ว่า neurons that fire together wire together แปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือ เซลล์ประสาทที่ทำงานร่วมกันจะเชื่อมโยงเข้าหากัน หยุดให้ผู้ฟังคิดตาม มันหมายความว่าอะไรคะ มันหมายความว่าทุกครั้งที่คุณมีความคิด ความรู้สึก หรือพฤติกรรมบางอย่างซ้ำๆ คุณกำลังสั่งให้เซลล์ประสาทกลุ่มหนึ่ง เปิดการทำงานและจับมือกัน ยิ่งคุณทำซ้ำบ่อยเท่าไหร่ สายสัมพันธ์ของเซลล์ประสาทกลุ่มนั้นก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้น หนาขึ้น จนกลายเป็นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ ความคิดและความรู้สึกนั้นจะกลายเป็นเรื่องอัตโนมัติ เป็นส่วนหนึ่งของตัวตน เป็นนิสัย หรือเป็นความเชื่อของคุณ ในทางกลับกัน ความคิดหรือความรู้สึกเก่าๆ ที่คุณไม่ได้กลับไปใช้ เส้นทางประสาทของมันก็จะค่อยๆ อ่อนแรงลง และถูกรื้อถอนไปในที่สุด นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงนิสัยถึงเป็นเรื่องยากในช่วงแรก เพราะคุณกำลังขับรถออกจากถนนไฮเวย์ที่คุ้นเคย แล้วไปบุกเบิกสร้างถนนเส้นใหม่ในป่ารก แต่เมื่อคุณทำมันซ้ำๆ ถนนเส้นใหม่นั้นก็จะกลายมาเป็นไฮเวย์เส้นหลักของคุณแทน นี่คือหลักฐานทางกายภาพที่ชัดเจนที่สุดค่ะว่า คุณสามารถติดตั้งความคิด ความเชื่อ และความรู้สึกใหม่ๆ เข้าไปในสมองของคุณได้จริง ๆ คุณไม่ได้ถูกจองจำอยู่กับตัวตนในอดีต คุณคือผู้สร้างสมองของตัวเองในทุกๆวัน เว้นจังหวะเล็กน้อย ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าสมองของเราพร้อมที่จะเดินสายไฟใหม่ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะบอกสมองได้อย่างไร ว่าควรจะสร้างถนนเส้นไหน หรือควรจะให้ความสำคัญกับอะไร นี่คือหน้าที่ของเสาหลักต้นที่ 2 ที่เรียกว่า Reticular Activating System หรือที่เราเรียกย่อๆว่า RAS RAS คืออะไร ลองนึกภาพว่า RAS คือด่านรักษาความปลอดภัยที่อยู่ตรงก้านสมองของคุณค่ะ ในแต่ละวินาที มีข้อมูลหลายล้านบิตวิ่งเข้าสู่ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของคุณ แต่สมองส่วนที่ใช้คิดหรือจิตสำนึก สามารถประมวลผลข้อมูลได้เพียงน้อยนิดเท่านั้น ถ้าไม่มีระบบคัดกรอง เราคงเป็นบ้าไปแน่ๆ RAS นี่แหละค่ะ คือผู้ทำหน้าที่คัดกรองว่า ข้อมูลชิ้นไหนสำคัญพอที่จะส่งผ่านขึ้นมาให้คุณรับรู้ แล้วมันตัดสินใจจากอะไรคะคำตอบก็คือ มันตัดสินใจจากสิ่งที่คุณบอกมันว่าสำคัญ เคยไหมคะ วันที่คุณตัดสินใจว่าจะซื้อรถยนต์ยี่ห้อหนึ่ง รุ่นหนึ่ง สีหนึ่ง ทันใดนั้นเอง คุณก็เริ่มมองเห็นรถรุ่นนั้น สีนั้น วิ่งอยู่เต็มท้องถนนไปหมด ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ คุณไม่เคยสังเกตเห็นมันเลย รถเหล่านั้นไม่ได้เพิ่งจะมาวิ่งในวันนั้นค่ะ มันวิ่งอยู่ที่นั่นมาตลอด แต่เป็นเพราะคุณได้สั่ง RAS ของคุณว่า ตอนนี้ข้อมูลเกี่ยวกับรถรุ่นนี้สำคัญกับฉัน RAS ของคุณจึงทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ โดยการดึงข้อมูลเหล่านั้นจากสิ่งที่คุณเคยมองข้าม ขึ้นมาสู่การมองเห็นของคุณ นี่คือกลไกทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังคำว่า การดึงดูดค่ะ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ต้องการ ไม่ใช่การส่งคำขอไปนอกอวกาศ แต่คือการตั้งโปรแกรมระบบคัดกรองในสมองของคุณเอง ให้เริ่มมองหา เริ่มสังเกต เริ่มได้ยิน โอกาส ผู้คน และทรัพยากร ที่จะนำคุณไปสู่เป้าหมายนั้น ซึ่งสิ่งเหล่านั้นอาจจะอยู่ตรงหน้าคุณมาตลอด แต่คุณแค่ไม่เคยเห็นมันมาก่อน หยุดให้ผู้ฟังคิดตาม เมื่อเราเข้าใจสองเสาหลักแรกแล้ว เราจะเห็นว่ากระบวนการทั้งหมดเกิดขึ้นภายในตัวเรา แต่ยังมีเสาหลักต้นที่ 3 ซึ่งเป็นแนวคิดที่อาจจะฟังดูซับซ้อน แต่ดิฉันจะอธิบายมันในฐานะแบบจำลองทางความคิดที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือแนวคิดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก The Observer Effect หรือผลกระทบของผู้สังเกตการณ์ในโลกของฟิสิกส์ควอนตัม ในโลกที่เราคุ้นเคย หรือโลกของฟิสิกส์แบบดั้งเดิม เก้าอี้ก็คือเก้าอี้ ไม่ว่าคุณจะมองมันหรือไม่ก็ตาม แต่นักฟิสิกส์ควอนตัมได้ค้นพบความจริงที่น่าประหลาดใจว่า ในระดับที่เล็กกว่าอะตอม โลกไม่ได้ทำงานแบบนั้น อนุภาคที่เล็กที่สุดไม่ได้อยู่ในสถานะของสิ่งของที่แน่นอน แต่มันดำรงอยู่ในสถานะของคลื่นแห่งความเป็นไปได้ มันสามารถเป็นอะไรก็ได้ และอยู่ที่ไหนก็ได้ พร้อมๆกัน สิ่งเดียวที่จะทำให้คลื่นแห่งความเป็นไปได้เหล่านั้น ยุบตัวลงกลายเป็นอนุภาค หรือความเป็นจริงที่จับต้องได้เพียงหนึ่งเดียว ก็คือ การสังเกตการหรือการเพ่งความสนใจไปที่มัน เราจะใช้แนวคิดนี้เป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังค่ะ ให้เราลองจินตนาการว่ามีสนามพลังงานที่มองไม่เห็นอยู่รอบตัวเรา ซึ่งเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ทั้งหมด อนาคตทุกรูปแบบที่คุณจินตนาการได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ประสบความสำเร็จ มั่งคั่ง สุขภาพดี หรือตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ล้มเหลว ยากจน และเจ็บป่วย ทั้งหมดนั้นมีอยู่แล้วในรูปแบบของคลื่นแห่งความเป็นไปได้ในสนามควอนตัมนี้ และสิ่งที่จะเลือกหรือดึงความเป็นไปได้หนึ่งเดียวให้ปรากฏขึ้นเป็นจริงในชีวิตของคุณ ก็คือ พลังแห่งการสังเกตการณ์หรือก็คือความสนใจและพลังงานที่คุณส่งออกไปนั่นเอง ดรโจ ดิสเพนซา ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยาและการทำสมาธิ ได้กล่าวประโยคที่ทรงพลังเอาไว้ว่า "Your personality creates your personal reality" ซึ่งแปลว่า บุคลิกภาพของคุณคือสิ่งที่สร้างความเป็นจริงส่วนตัวของคุณขึ้นมา แล้วบุคลิกภาพคืออะไรคะ มันก็คือวงจรของความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมที่คุณทำซ้ำๆจนกลายเป็นอัตโนมัตินั่นเอง ซึ่งมันก็คือการเดินสายไฟในสมอง neuroplasticity และการตั้งโปรแกรมระบบคัดกรอง RAS ของคุณ เห็นความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งนี้ไหมคะ การตระหนักรู้ในกลไกเหล่านี้มันเปลี่ยนทุกอย่าง มันย้ายอำนาจทั้งหมดจากปัจจัยภายนอก กลับเข้ามาสู่ศูนย์กลางที่แท้จริง นั่นก็คือตัวของคุณ คุณไม่ได้กำลังรอคอยให้จักรวาลประทานพร แต่คุณคือผู้ที่กำลังสั่งการสมอง กำลังปรับจูนระบบการรับรู้ และกำลังส่งพลังงานออกไป เพื่อเลือกอนาคตที่คุณต้องการ จากสนามแห่งความเป็นไปได้ทั้งหมด นี่คือการเปลี่ยนจากผู้โดยสารมาเป็นคนขับอย่างสมบูรณ์แบบ และในบทต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันค่ะว่า เราจะเหยียบคันเร่ง และควบคุมพวงมาลัยนี้ได้อย่างไร บทที่ 3 บทประยุกต์ใช้ เครื่องมือสร้างตัวตนแห่งอนาคต เราได้เดินทางมาถึงบทที่สำคัญที่สุดแล้วค่ะ บทที่เราจะเปลี่ยนจากความรู้ไปสู่การลงมือทำ เพราะทฤษฎีที่สวยหรูที่สุดในโลกก็ไร้ความหมาย หากเราไม่สามารถนำมันมาประยุกต์ใช้ เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้ในชีวิตจริง ในบทที่แล้วเราได้เข้าใจถึงกลไกอันน่าทึ่งที่อยู่เบื้องหลัง ทั้งความสามารถของสมองในการเดินสายไฟใหม่ ระบบคัดกรองข้อมูลที่รอรับคำสั่งจากเรา และแบบจำลองของสนามควอนตัมที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ แต่คำถามก็คือ แล้วเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการสั่งการกลไกเหล่านี้ล่ะ นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ตกม้าตายค่ะ พวกเขาคิดว่าแค่การคิดก็เพียงพอแล้ว การคิดถึงบ้านหลังใหญ่ การคิดถึงรถสปอร์ตคันหรู การคิดถึงความสำเร็จ แต่ทำไมยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกขาดแคลน ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นอยู่ห่างไกลออกไป นั่นเป็นเพราะอะไรคะ นั่นเป็นเพราะว่าความคิดเพียงอย่างเดียวในทางวิทยาศาสตร์แล้ว มันเป็นเพียงแค่พิมพ์เขียว มันคือสัญญาณไฟฟ้าที่วิ่งอยู่ในสมอง มันมีพลังงานที่เบาบางมาก แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนพิมพ์เขียวให้กลายเป็นการก่อสร้างที่แท้จริง สิ่งที่จะส่งสัญญาณที่ทรงพลังที่สุดออกไปสู่สนามพลังงาน ไม่ใช่ความคิด แต่คือความรู้สึกค่ะ ความรู้สึกคือข้อมูลทางชีวเคมี คือฮอร์โมน คือสารสื่อประสาท คือสิ่งที่สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้ารอบตัวเรา เมื่อความคิดในสมองกับความรู้สึกในหัวใจ สอดคล้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อนั้นล่ะค่ะ ที่ปาฏิหาริย์จะเริ่มบังเกิดขึ้น ดังนั้น เทคนิคที่เราจะใช้ไม่ใช่การพยายามคิดให้ได้มา แต่คือการฝึกฝนที่จะเป็นและรู้สึกถึงมัน ราวกับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว ในตอนนี้ วินาทีนี้ ดิฉันเรียกเทคนิคนี้ว่า การฝึกซ้อมในโลกควอนตัม Quantum Rehearsal ซึ่งมีหัวใจสำคัญอยู่ 3 ขั้นตอน ที่จะทำให้คุณสามารถเดินสายไฟสมองใหม่ ตั้งโปรแกรม RAS และเลือกความเป็นไปได้ที่คุณต้องการได้อย่างแม่นยำ ขั้นตอนที่ 1 ระบุตัวตนแห่งอนาคต นี่คือขั้นตอนที่ลึกซึ้งกว่าแค่การตั้งเป้าหมายธรรมดา แทนที่จะถามว่า ฉันอยากได้อะไร ให้เปลี่ยนคำถามเป็น ฉันจะต้องเป็นคนแบบไหน เพื่อที่จะได้สิ่งนั้นมาครอบครองอย่างเป็นธรรมชาติ หยุดให้ผู้ฟังคิดตาม หากคุณต้องการความมั่งคั่ง คุณต้องเป็นคนแบบไหนคะ คนที่มั่งคั่งมีความคิดต่อเงินอย่างไร เขารู้สึกอย่างไรเมื่อจ่ายเงิน เขารู้สึกอย่างไรเมื่อรับเงิน เขามีความเชื่อเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์อย่างไร หากคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม คนที่มีความสัมพันธ์แบบนั้น เขารักตัวเองเป็นไหม เขาเห็นคุณค่าในตัวเองแค่ไหน เขาสื่อสารอย่างไร หากคุณต้องการสุขภาพที่ดี คนที่มีสุขภาพดี เขากินอย่างไร เขาคิดอย่างไร เขารู้สึกอย่างไรกับร่างกายของตัวเอง จงเขียนมันออกมาให้ชัดเจนที่สุด ไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณจะมี แต่คือสิ่งที่คุณจะเป็น นี่คือการสร้างพิมพ์เขียวของตัวตน ไม่ใช่แค่วัตถุ ขั้นตอนที่ 2 สังเคราะห์อารมณ์ล่วงหน้า นี่คือหัวใจของกระบวนการทั้งหมดค่ะ เมื่อคุณมีภาพของตัวตนแห่งอนาคตที่ชัดเจนแล้ว ขั้นต่อไปคือการสวมความรู้สึกของคนคนนั้น ไม่ใช่การรอให้ได้สิ่งนั้นมาก่อนแล้วค่อยรู้สึกดี แต่คือการรู้สึกดีก่อน เพื่อดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา คุณต้องถามตัวเองว่า ถ้าฉันเป็นคนคนนั้นแล้วในตอนนี้ ฉันจะรู้สึกอย่างไร รู้สึกขอบคุณ รู้สึกอิสระ รู้สึกมีพลัง รู้สึกคู่ควร รู้สึกปลอดภัย รู้สึกรัก จงเลือกความรู้สึกหลักๆ มาหนึ่งหรือสองอย่าง แล้วหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ แล้วลองสร้างความรู้สึกนั้นขึ้นมาในร่างกายของคุณ ตอนนี้เลย ไม่ต้องมีเหตุผล ไม่ต้องรอให้มีอะไรเกิดขึ้นก่อน แค่ตัดสินใจที่จะรู้สึก เหมือนนักแสดงที่สามารถสั่งน้ำตาให้ไหลได้ คุณก็สามารถสั่งร่างกายให้หลั่งสารเคมีของความสุข ความสำเร็จ และความรักได้เช่นกัน จงฝึกฝนที่จะทำความคุ้นเคยกับสถานะทางเคมีของอนาคตที่คุณต้องการ จนกระทั่งมันรู้สึกคุ้นเคยกว่าอดีตของคุณเสียอีก ขั้นตอนที่ 3 ฝึกซ้อมการเป็นจนเชี่ยวชาญ หลังจากที่คุณสามารถเข้าถึงความรู้สึกนั้นได้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการฝึกซ้อมในจินตนาการ ให้คุณเห็นภาพตัวเองในฐานะคนคนใหม่กำลังใช้ชีวิตประจำวันกำลังเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ แต่ตอบสนองด้วยความคิด ความรู้สึก และการกระทำของตัวตนแห่งอนาคต ไม่ใช่ตัวตนเก่า ลองจินตนาการถึงบทสนทนาที่ยากลำบาก แต่คราวนี้คุณเข้าไปพูดคุยด้วยความมั่นใจและความสงบ ลองจินตนาการถึงโอกาสทางธุรกิจที่เข้ามา และคุณคว้ามันไว้ด้วยความรู้สึกคู่ควร ลองจินตนาการว่าคุณกำลังมองดูตัวเลขในบัญชีธนาคาร และรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ และความขอบคุณ แทนที่จะเป็นความกังวล การทำเช่นนี้ซ้ำๆ คือการที่คุณกำลังติดตั้งโปรแกรมใหม่ลงไปในสมอง คุณกำลังสร้างถนนไฮเวย์เส้นใหม่ที่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ สมองของคุณไม่สามารถแยกแยะได้ว่า อะไรคือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงภายนอก กับอะไรคือประสบการณ์ที่คุณสร้างขึ้นอย่างสมจริงภายใน เมื่อคุณฝึกซ้อมมากพอ สมองจะบันทึกว่านี่คือความเป็นจริงใหม่ของคุณ และเมื่อสมองเชื่อ ร่างกายก็จะเชื่อ RAS ของคุณจะถูกปรับจูนใหม่ทั้งหมด และคุณจะเริ่มดึงดูดสถานการณ์ และผู้คนที่สอดคล้องกับตัวตนใหม่ของคุณเข้ามาในชีวิต โดยอัตโนมัติ นักกีฬาโอลิมปิกระดับโลก หรือนักกอล์ฟมืออาชีพ พวกเขาไม่ได้ลงสนามไปพร้อมกับความหวังว่าจะตีได้ดี แต่พวกเขาได้ฝึกซ้อมวงสวิงที่สมบูรณ์แบบนั้นในจินตนาการมาแล้วเป็นหมื่นๆครั้ง จนกล้ามเนื้อและระบบประสาทจดจำมันได้ จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเขา สิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่นี้ก็ไม่ต่างกันเลยค่ะ เรากำลังฝึกซ้อมวงสวิงแห่งชีวิต เรากำลังฝึกซ้อมการเป็นตัวตนเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเรา จนมันกลายเป็นเรื่องธรรมชาติ แล้วคำถามคือ เราจะนำสิ่งนี้ไปปรับใช้กับชีวิตที่แสนวุ่นวายได้อย่างไร คำตอบคือ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง แค่ 15 นาทีต่อวันก็เพียงพอแล้ว อาจจะเป็นช่วงเวลาหลังตื่นนอนตอนเช้า ที่สมองยังอยู่ในคลื่นอัลฟาและเปิดรับข้อมูลได้ดี หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาก่อนเข้านอน เพื่อส่งโปรแกรมสุดท้ายของวันเข้าไปในจิตใต้สำนึก หัวใจสำคัญคือ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเข้มข้น การฝึกซ้อม 15 นาทีทุกวัน ดีกว่าการฝึก 2 ชั่วโมงแค่สัปดาห์ละครั้ง เพราะคุณกำลังสร้างเส้นทางประสาท และมันต้องการการตอกย้ำทุกวัน จนกว่ามันจะแข็งแรงพอที่จะกลายเป็นเส้นทางหลักของคุณ นี่คือเครื่องมือ คือคู่มือการใช้งาน ที่จะทำให้คุณสามารถควบคุมกลไกภายในทั้งหมดได้ มันคือสะพานที่จะเชื่อมโลกภายในกับโลกภายนอก ในบทสุดท้ายเราจะมาสรุปการเดินทางทั้งหมดนี้ และส่งมอบภารกิจที่สำคัญที่สุดให้คุณค่ะ บทที่ 4 บทสรุป จากผู้ฟังสู่ผู้สร้าง เราได้เดินทางมาถึงบทสรุปของพอดแคสต์ตอนนี้แล้วนะคะ ตลอดการเดินทาง เราได้รื้อถอนความเชื่อเก่าๆที่ฉุดรั้งเราไว้ และสร้างความเข้าใจใหม่ที่ตั้งอยู่บนรากฐานของวิทยาศาสตร์ เราได้เรียนรู้ว่ากฎแรงดึงดูดที่แท้จริง ไม่ใช่การอ้อนวอนต่อพลังภายนอก แต่คือการเป็นนายช่าง ผู้เชี่ยวชาญที่รู้วิธีการทำงานของกลไกภายในตัวเอง บทที่ 5 บทสรุปจากผู้สร้าง แล้วทำไมคุณถึงต้องเริ่มต้นนำความรู้นี้ไปลงมือทำทันที ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่อาทิตย์หน้า แต่คือวันนี้ คำตอบนั้นเรียบง่ายค่ะ เพราะทุกๆวันที่คุณปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปตามโปรแกรมอัตโนมัติแบบเดิมๆ คุณกำลังตอกย้ำเส้นทางประสาทของอดีตให้แข็งแรงขึ้น คุณกำลังบอก RAS ของคุณให้มองหาแต่หลักฐานที่ยืนยันความเชื่อเก่าๆ และคุณกำลังส่งพลังงานแบบเดิมๆ ออกไปเลือกอนาคตที่หน้าตาไม่ต่างจากเมื่อวาน วงจรนี้จะไม่มีวันหยุดจนกว่าคุณจะเป็นคนตัดสินใจที่จะหยุดมันด้วยตัวเอง การลงมือทำทันที คือการประกาศอิสรภาพ คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดให้กับสมองและร่างกายของคุณว่า นับจากนี้ไป ฉันคือผู้ควบคุม ฉันคือผู้สร้าง มันคือการสร้างโมเมนตัมแรกที่จะค่อยๆ ทลายกำแพงของความเฉื่อยชา และเริ่มต้นสร้างแรงผลักดันไปในทิศทางใหม่ที่คุณต้องการอย่างแท้จริง ดังนั้น ใจความสำคัญที่สุดที่ดิฉันอยากให้คุณจดจำไว้ และนำติดตัวออกไปจากพอดแคสต์ในวันนี้ก็คือ คุณไม่ใช่แค่ผู้สังเกตการณ์ในชีวิตของตัวเอง แต่คุณคือศูนย์กลางของพลังในการสร้างสรรค์ กฎแรงดึงดูดจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ก็ต่อเมื่อคุณหยุดอธิษฐาน แล้วเริ่มต้นกลายเป็นคนคนนั้นที่คุณอยากจะเป็น นี่คือวิทยาศาสตร์ของการเปลี่ยนตัวตน จากภายในสู่ภายนอก คุณไม่ได้กำลังไล่ตามอะไรเลย แต่คุณกำลังปรับจูนคลื่นความถี่ภายในของคุณ ให้ตรงกับความเป็นจริงที่คุณปรารถนา แล้วความเป็นจริงนั้นจะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณเอง และเพื่อเปลี่ยนความรู้นี้ให้กลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ดิฉันมีภารกิจสุดท้าย ซึ่งเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดมอบให้คุณค่ะ มันคือคำกระตุ้นให้ลงมือทำที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ไม่ต้องเชื่อดิฉัน แต่จงพิสูจน์มันด้วยตัวของคุณเอง หยุดให้ผู้ฟังคิดตาม หลังจากนี้ ดิฉันขอท้าให้คุณ ให้เวลาตัวเอง 15 นาทีในทุกๆวัน เป็นเวลาเพียงแค่ 7 วันติดต่อกัน เพื่อทำการฝึกซ้อมในโลกควอนตัมตาม 3 ขั้นตอนที่เราได้คุยกันไป 1. ระบุตัวตนแห่งอนาคตของคุณให้ชัดเจน 2. สังเคราะห์อารมณ์ของคนคนนั้นขึ้นมาในร่างกายของคุณ และ 3. ฝึกซ้อมการเป็นคนคนนั้นในจินตนาการ ทำมันด้วยความตั้งใจ ด้วยความรู้สึกที่แท้จริง แล้วจงเปิดประสาทสัมผัสทั้งหมดของคุณ เพื่อเฝ้าสังเกตการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่บ้านหลังใหญ่จะปรากฏขึ้น แต่ให้สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนกว่านั้น สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณก่อน สังเกตว่าความคิดของคุณเปลี่ยนไปไหม สังเกตว่าระดับพลังงานของคุณดีขึ้นหรือเปล่า สังเกตว่าคุณเริ่มมองเห็นโอกาสเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนหรือไม่ สังเกตว่าผู้คนเริ่มปฏิบัติต่อคุณแตกต่างไปจากเดิมหรือเปล่า การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ภายนอก มักจะเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ภายในเหล่านี้เสมอ จงเป็นนักวิทยาศาสตร์ในห้องทดลองของตัวเอง และเก็บข้อมูลด้วยความตื่นรู้ เนวิล กอดดาร์ดปรมาจารย์ด้านการสร้างความจริง ได้ทิ้งคำสอนที่เป็นหัวใจของทุกสิ่งไว้ว่า Assume the feeling of the wish fulfilled หรือจงสวมความรู้สึก เสมือนว่าความปรารถนานั้นสำเร็จลุล่วงไปแล้ว นี่คือทั้งหมดค่ะ นี่คือกุญแจ ไม่ใช่การแสร้งทำ แต่คือการสวมมันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน จนกระทั่งมันกลายเป็นความจริงของคุณ ท้ายที่สุดนี้คำถามที่แท้จริง จึงไม่ใช่มันจะได้ผลจริงหรือ แต่คือ คุณพร้อมที่จะลงมือทำหรือยังต่างหากอำนาจทั้งหมดอยู่ในมือของคุณเสมอมา และจะอยู่ในมือของคุณตลอดไป ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันจนถึงวินาทีสุดท้ายนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ